ครับสวัสดีครับมาเจอกับช่างตีหลักหก Channel นะครับ วันนี้กลับมาดูคนมาจาก ปาจีนนะครับ <laughs> นี่ครับ ก็วันนี้ก็ช่างแมวก็อยู่ดีด้วยนะ วันนี้ เอฟ ซี บุญหาช่างแมวนะครับ นี่กับช่างแมวก็ทำงานเพิ่งเสร็จครับทำงานบ้านเพิ่งเสร็จครับ นี่ครับทำตรงนี้ใหม่นะครับพรุ่งนี้ครับมีทำบุญครับ พรุ่งนี้ก็ไปทำบุญกันนะครับ ก็ดูช่าง
โน่มันไม่หนูด นั่นไงหน่าเลย
แล้วไหนไปทำบุญน่ะ ถูกไหมพรุ่งนี้ต้องไปทำบุญ
ไม่ได้ไปก็ขี้เกียจอะปวดวันปวดปนอะ
เดือบ
ยุงยุง
เดี๋ยวไปดูคนมาจีนทำอะไรสิ
โอ้ย มันวิ่ง
นี่ครับ วันนี้ก็ วันนี้ก็ยังไม่มีใครมาเลยนะ วันนี้ก็ยังไม่มีใครมาเลย คุณหนึ่งก็ยังไม่มา <laughs> ตาตาโบก็ยังไม่มาตาโบ ก็ปาปาโบเดี๋ยวเขาก็มาเย็นๆเนาะ
หกโมงอยู่ยังกลับมาถึงบ้านเลย หกโมงสิบนาที
เขาทำไอ้นี่อยู่ทำปลากัน
ถามเขาบอกว่าซื้อชูรสมาหรือเปล่า เออยังไงมัน ซื้อไปก็ไป
<laughs> โอ้ย นี่ครับเรื่องแม่ดูเรื่องแม่ดิ นี่ครับช่างแมว เนี่ยแม่วันนี้เขาทำอะไรกันในทีวีรู้เห็นเขาไลฟ์สดกันน่ะในหลวงก็เป็นไร
ไม่รู้ ทำไมกัน
<laughs> เดี๋ยวดูไอ้ไหว นี่ครับเขาทำปลานี่กันครับ นี่ ทำพรุ่งนี้ก็ทำ ขนมจีนกันนะพี่น้องวันนี้ก็ขนมจีนก็มาแล้วแหละ ช่างตีไม่ได้ถ่ายไลฟ์สดเลยวันนี้ แล้วไลฟ์ก็ยีดีเดียว วันนี้ก็ถ่ายคลิปลงยูทูบไปก่อนได้เจ้าเบียร์ก็ดูก่อน ทุกคนอยากมาหาช่างแมวไหมอยู่ตราดมาหาได้เลยช่างแมวอยู่บ้านตลอด
สีจะบ่าแล้วมา
นี่ครับป้าไก่มาแล้วครับเรียกป้าไก่เนี่ย
อะไร
ใส่มาให้ ไม่ใส่ชูรสมาให้ป้าแล้วหัวกระเทียมแล้วแม่แมวหัวกระเทียมใส่ให้มันนะ มันว่างั้นเลย
ไม่ได้ซื้อ
ยายคนนี้มันถึงหยิบหัวกระเทียมใส่
ครึ่งกิโล ใช่ชูรสยี่สิบแปด แล้วนันหาชูรสมาใส่แล้วน้ำคิดเงินเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบแปดหาอะไรไม่รู้
ฮะเจ็ดสิบแปดเลยเหรอ ช่างตีขอนอนด้วยได้ไหมยายแมว
เย้ถูกต้องนี่วันนี้ยังดีจะมานอน
คือบ้านดิแก่มันนิ่มนะ ดูครับดูไอ้ไหวครับ เดี๋ยวพาไปดูคนมากับปาจีนสิ นี่ครับคนมากับปาจีนครับทุกคนตามหาไก่ครับเขาชื่อไก่ใครอยากมาก็มาเจอเขาที่บ้านแจ็คตีได้ มาเจอได้ทุกวันนะครับช่างแมวว่าอยู่ที่นี่ทุกวันเลย
ไม่ได้เป็นนายกนะเว้ยมันมาเจอ
ช่างแมวเขากะ นอนอยู่บ้านนอนดูที่ทีวีอ่ะงานการไม่ทำเลยครับช่างแมว <laughs> โอเคนะครับไปติดตามช่างตีหลักหก Channel ได้นะครับสวัสดีครับ